ช่วงนี้กฤษณะชวนชิมนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนชิมของฝากที่ขึ้นชื่อของเมืองสุพรรณบุรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นก็คือสาลี่เอกชัยเมืองสุพรรณนี่สวัสดีครับ
แหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเจอเถ้าแก่เจ้าของร้านนะครับมาถึงสุพรรณนี่ของฝากที่ขึ้นชื่อ ถ้าพูดถึงเรื่องของขนมก็ต้องนี่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขนมสาลี่ของเอกชัยค่ะ
สุพรรณทำไมต้องเป็นสาลี่ครับ
เหมือนกับตอนนั้นท่านหม่อมราชวงศ์ธนศรีค่ะ มาชิมแล้วก็บอกว่าถ้ามาเที่ยวสุพรรณเราไม่ได้ซื้อสาลี่กลับไปเนี่ยถือว่าไม่ถึงเมืองสุพรรณกลายเป็นว่าสาลี่เลยเป็น signature ของสุพรรณเมื่อ 2525 ค่ะปี 2525
โอ้โห ก็ประมาณสักเกือบ40 ปีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
จากอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยมีกี่รสกี่แบบเลยครับ
ตอนนี้เราน่าจะเป็น9แล้วนะคะ <laughs> เนี่ย
อ๋อแล้วก็ทำพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะ
ก็ค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยเป็นสาลี่มินิมอลค่ะ ช็อกโกแลต แล้วก็มีรสชีส แล้วก็มีรสนมฮอกไกโดค่ะ
คือต้นตำรับนี่มันยังไงฮะที่เป็นเอกลักษณ์เข้ามาฮะ
คือมันจะเป็นมีความหอมนุ่ม มันจะไม่เลี่ยนนะคะ สาลี่มันจะกินเบาๆ แล้วก็มีไข่เยอะมาก คือสาลี่เอกชัยเนี่ยจะใส่ไข่เยอะประมาณสัก 40% ของขนม เพราะฉะนั้นเวลาทานนี่ได้โปรตีนเยอะด้วยค่ะ
ผมก็ดูหลากหลายนะนี่ก็อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นพายหมูแดงค่ะ
อ๋อนะฮะ
พายหมูแดงนี่ก็อร่อยมากนะคะ
อันนี้ก็เป็นขนมชั้นนี่ดูหน้าตานะ
ขนมชั้น ค่ะ
โหแล้วก็พัฒนาแล้วก็มันก็หลากหลายนะทั้งหมดมีกี่แบบเนี่ยขนมมีกี่อย่างนี่ครับ
ค่ะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ
ทางร้านนี่เป็นร้อยไหมฮะ
ก็น่าจะถึงนะคะ
เอ๊ะท่านรองครับเรื่องขนมของฝากเนี่ยช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชาวบ้านแล้วก็เศรษฐกิจของจังหวัดสุพรรณบุรียังไงบ้างครับ
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางร้านเอกชัยสาลี่สุพรรณซึ่งเป็นร้านขนมคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณที่คนไทยรู้จักกันดีได้ช่วยเหลือกลุ่มแม่บ้านที่ทำขนมมาก็เอามาส่งที่นี่นะครับช่วยกระจายรายได้นะครับชาวบ้านก็มีรายได้ในการประกอบอาชีพดำรงชีวิตขายขนมโดยตรงด้วยครับ
และที่สำคัญเนี่ยอำนวยความสะดวกสบายนะเนี่ยและไม่เฉพาะคนทั่วไปนะนี่คนวีลแชร์อย่างนี้ป้ากุหลาบเราวันนี้เห็นไหมเพลินเลยนะช้อปปิ้งมาจอดรถก็มีที่จอดสำหรับวีลแชร์นะผู้สูงอายุ ผู้พิการมนุษย์ล้อเนี่ยก็จอดได้สะดวกสบาย
ค่ะมีทางลาดสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะของเอกชัยสาลี่สุพรรณนะคะมีทางลาดมีห้องน้ำสะดวกสำหรับวีลแชร์มนุษย์ล้อค่ะ
โครงการที่เรากำลังทำเนี่ยคือเรากำลังเชื่อมทุกโครงสร้างในสุพรรณบุรีนะคะเพื่อรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลนะคะก็คือเพื่อให้การท่องเที่ยวเราปราศจากอุปสรรคนะคะแล้วก็มีความเท่าเทียมมีความสะดวกสบายขอเชิญชวนนะคะทุกท่านหลังโควิดนะคะมาเที่ยวสุพรรณเราพร้อมที่จะรองรับนะคะอารยสถาปัตย์แล้วก็ การท่องเที่ยวที่ปลอดภัย
สุพรรณบุรีพร้อมนะครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยากจะเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวในทุกๆคนนะฮะในทุกๆท่านในทุกๆสถานะมาท่องเที่ยวเมืองสุพรรณบุรีเพราะว่าสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีอารยธรรมหลากหลาย เราเป็นเมืองเก่าทวารวดี มีการท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับเรามีทะเลหมอกนะครับเรามีอ่างเก็บน้ำเรามีภูเขา มีธรรมชาติทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับได้เข้ามาท่องเที่ยวที่เมืองสุพรรณบุรีนะครับพวกเรายินดีต้อนรับแล้วก็พร้อมจริงๆนะครับ
เอกชัยสาลี่ของดีของฝากเมืองสุพรรณเย้
สวัสดีครับพี่กฤษณะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับรายการกฤษณะทัวร์ยกล้อทุกท่านนะครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 แล้วนะครับกับรายการเดียวในประเทศไทยรายการเดียวในอาเซียนที่เน้นถึงความสำคัญของผู้คนทุกเพศทุกวัยและทุกสภาพการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้หัวใจสำคัญของประเทศไทยคือเราจะต้องก้าวเดินไปด้วยกันและเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเรายินดีที่จะสนับสนุนการทำงานนะครับแล้วก็เราได้ปรับปรุงพื้นที่หลายๆส่วนของกระทรวงทรัพย์ของเราในพื้นที่อุทยานนั้นให้เหมาะสมกับทุกสภาพขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับตลอดปีที่ 11 และปีที่ 12 และปีต่อๆไป